สวัสดีครับ ผม Necross คลิปนี้ผมจะมาสอน รี ไอ ดี และแนะนำตู้กาชาสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นของเกม Black Clover Mobile ก่อนไปรับชมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารและ guideline ดีๆ อย่าลืมกดติดตาม channel นี้ไว้นะครับ เพราะว่าผมมีเมนูเด็ดๆ มาเสิร์ฟให้ทุกคลิปแน่นอนครับ และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาชุมชนของเกมนี้ ผมขอแนะนำกลุ่ม Facebook ที่ผมดูแลอยู่ ใครมีคำถามอะไรสงสัยสามารถสอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราควรจะเล่นเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นดี จากประสบการณ์ส่วนตัวจะแนะนำของญี่ปุ่นนะครับ ของอาจจะแจกน้อยกว่า แต่ก็น้อยกว่าไม่มาก และสิ่งที่ญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าเกาหลีก็คือ rate กาชาออกง่ายกว่ามากๆนะครับทำให้ไม่เสียกำลังใจในการรี ไอ ดี เพื่อที่จะเล่น ไอ ดี เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ มาเริ่มที่วิธีการล็อกอินกันเลย ผมจะแนะนำการล็อกอินรูปแบบบัญชีเยี่ยมชมของระบบเกมนะครับ ใครอยากจะทราบวิธีล็อกอินแบบละเอียดให้ดูคลิปสอนล็อกอินรูปตัว i ด้านขวาบน หรือในคำอธิบายของคลิปนี้ได้เลย หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เล่นตาม guideline ไปเรื่อยๆ จนถึงตอนที่ระบบเกมสอนเปิดกาชานั่นเองนะ เปิดกาชาครั้งแรกสามารถรีหาตัวละครที่ต้องการได้ ซึ่งระบบจะล็อก เอส เอส อาร์ ให้เรา หนึ่ง ตัว และก็มีโอกาสออก เอส เอส อาร์ มากกว่า หนึ่ง ตัวด้วยนะครับ หลังจากที่เปิดกาชาตู้รีแล้ว ระบบจะสอนให้เราทำตามนะครับ หัวข้อที่ สาม จะเป็นการรีการเปิดกาชาตู้นี้อีกครั้ง ซึ่ง หนึ่ง ไอ ดี จะจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนั่นเอง และหัวข้อด้านขวาสุดคือการบันทึกการเปิดกาชาที่ได้ในครั้งนี้ และหัวข้อซ้ายสุดก็คือการย้อนกลับแต่ยังไม่ได้รับของรางวัลในการเปิดกาชานะครับ เราจะต้องรับของรางวัลตรงหัวข้อรับของรางวัลก่อนถึงจะได้รางวัลในการเปิดกาชานะ หัวข้อต่อมาคือการยืนยันการเปิดกาชา และรับของรางวัลทั้งหมดที่เราเปิดได้ตามที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ โดยแอนิเมชันการเปิดกาชาที่เราจะได้รับของรางวัลเปิดกาชาระดับ เอส อาร์ ขึ้นไป ขอบประตูจะต้องเป็นสีทองนะครับ และระดับ เอส เอส อาร์ ขึ้นไปลุงแกนดัสจะต้องลืมตาหนึ่งข้างนั่นเอง แต่บางทีตรงนี้ก็ไม่สามารถยืนยันได้นะครับ เพราะบางทีประตูขอบไม่ทอง หรือแม้กระทั่งลุงแกนดัสไม่ยอมลืมตาก็มีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ เช่นเดียวกันนะครับ ผมแนะนำการเปิดกาชาตู้รี ยี่สิบ ครั้ง ให้หาวิลเลียมแวนเจส หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทอง สาย support ตัวยอดนิยม มีความสามารถหลักๆก็คือเสกศัตรูเป็นต้นไม้ได้ เพิ่ม buff ความเร็วและพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม และเพิ่มแต้มคะแนนพิเศษสำหรับใช้ skill ultimate นะครับ หลังเปิดกาชาตู้รี ยี่สิบ ครั้งแล้ว ให้เรามารับตั๋วกาชาในจดหมาย ตอนนี้ระบบจะแจกทั้งหมด สามสิบ ตั๋วสำหรับ ไอ ดี ใหม่ และมีแจกเพชรให้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถนำเพชรตรงนี้ไปซื้อตั๋วกาชาเพิ่มได้ ราคาตั๋วหนึ่งใบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชร ตู้กาชาซีซั่นเป็นตู้กาชาที่เป็นตัวละคร limited ซึ่งมีจอมเวทในตู้นี้น่าสนใจก็คือแอสตาและยามิ ถ้าหากได้ทั้งสองสามารถนำลงทีมหลักได้เลย เพราะเป็นสายพลังโจมตีที่จำเป็นต่อทีมนั่นเอง ส่วนมิโมซาผมไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าหากตู้กาชารี ยี่สิบ ครั้งของเราเลือกวิลเลียมแวนเจสแล้ว ตัว support อื่นๆ หรือว่า healing ตัวอื่นเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นเลยสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้น หรือจะเปิดกาชาตู้นี้ก่อนก็ได้ และค่อยวนกลับไปรีหาตัวละครประเภทป้องกันหรือ damage ในตู้รี ยี่สิบ ครั้ง ส่วนตัวแล้วตู้ซีซั่นผมจะไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าหากอยากเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล โดยเฉพาะยามิร่างครูพละค่อนข้างที่จะดีเลย โดยตู้กาชาซีซั่นจะมีแต้มการันตีอยู่ที่ สองร้อย ใบนะครับ โดยแต้มการันตีตรงนี้ของกาชาอีเวนต์ซีซั่นถ้าหากผมจำไม่ผิดจะสามารถเลือกตัวละครได้นั่นเองนะครับ และตู้กาชาต่อมาจะเป็นตู้กาชาอีเวนต์ยามิซูเกฮิโร่ ตัวละครนี้แนะนำมากๆครับ เพราะเป็นสายโจมตีที่ดีมาก ยิ่งเล่นผ่านด่านต่างๆ ยิ่งแบกได้ดี ช่วงเริ่มต้น skill ทีเดียวหายหมดกระดานเลย แบกเริ่มต้นได้ดีมากๆครับ โดยตู้กาชาอีเวนต์ยามิสุเกเฮโร่ก็จะมีการันตีอยู่ที่ สองร้อย ใบเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเปิดกาชาครบก็จะได้รับจอมเวทยามิไปเลยนะครับ ตู้ต่อมาฟูโกเลออนเวอร์มิเลียน ตัวละครตัวนี้ผมก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับ เพราะเป็นสายโจมตีที่ดีมาก เช่นเดียวกับยามิ แต่ฟูโกเลออนจะเป็นตัวละครที่อาศัย skill รูปแบบเผาไหม้เป็นหลัก ถ้าหากยื้อ turn ได้จะค่อนข้างได้เปรียบ โดยกาชาอีเวนต์ฟูโกเลออนก็จะมีการันตีอยู่ที่ สองร้อย แต้มเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วกาชาอีเวนต์เหล่านี้ก็จะมีแต้มการันตีอยู่ที่ สองร้อย แต้มทุกตู้กาชาเลยนั่นเอง ตู้กาชาต่อมาจะเป็นตู้กาชารวม แต่จะไม่มีตัวละครอีเวนต์ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ แต่เราสามารถเปิดฟรีได้หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นรอครบเวลา cooldown ก็จะสามารถเปิดกาชาฟรีได้ต่ออีกหนึ่งครั้งครับ และตู้กาชาต่อมาจะเป็นกาชาการ์ด การ์ดในตู้กาชานี้สามารถใส่ได้ทุกตัวละครเลยครับ จะใช้เหรียญ Clover ในการเปิดกาชา เหรียญ Clover ตรงนี้สามารถหาได้จากระบบการรับเหรียญและก็ส่งเหรียญให้เพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นตู้กาชาเพชรเติม ไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับสายฟรี เพราะเราจะต้องไปซื้อแพ็คในร้านค้า ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเลย ซึ่งตู้กาชานี้เปิดครั้งแรกจะได้รับประกัน เอส เอส อาร์ แน่นอน การเปิดกาชาแต่ละตู้จะมีโอกาสได้ตัวละครและการ์ด rate เอส เอส อาร์ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ทุกตู้ โดยแยกเป็นจอมเวท สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์และการ์ด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเปิดกาชาได้ตัวละครแล้วให้ไปตั้งรหัสผ่านเพื่อกัน ไอ ดี บินที่การตั้งค่าด้านขวาบนนะครับ และก็เลือกฟันเฟือง จากนั้นไปที่หัวข้อบัญชี และเลือกหัวข้อการตั้งรหัสผ่าน เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วสามารถเล่นเกมได้เลยครับ แต่ถ้าหากไม่ได้ตัวละครที่ต้องการให้เปลี่ยนมาเลือกหัวข้อ Logout หรือว่าออกจากระบบ และเมื่อออกจากระบบเรียบร้อยแล้วก็ให้เลือกหัวข้อล็อกอินด้วยระบบท่องเที่ยว จากนั้นก็เริ่ม รี ไอ ดี ต่อได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิป รี ไอ ดี คลิปนี้ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและ guideline ดีๆของเกม Black Clover Mobile จาก Channel นี้ และคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย